แจ้งข่าวล่าสุด 30 มีนาคม 65 คนละครึ่งเฟส 5 มีแจกต่อหรือไม่บัตรคนจน ผู้สูงอายุผู้พิการฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุผู้พิการรวมไปถึงกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ 30 มีนาคม 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้เกาะติดนะคะสำหรับข่าวสารความคืบหน้าคนที่รอรับฟังข่าวสารนี้อยู่อย่าพลาดเลยนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 หรือการเพิ่มวงเงินของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นั้นจะมีแจกต่อหรือไม่วันนี้นะคะทางช่องติดตามข่าวสารมาฝากทุกท่านค่ะซึ่งแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะได้ชี้แจงสำหรับเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะก็รวมไปถึงกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุผู้พิการที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนและกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนด้วยเช่นกันนะคะถ้าได้ก็จะได้รับเช่นเดียวกันหมดเลยทุกคนนะคะในส่วนตรงนี้นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบการละสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะซึ่งแน่นอนคลิปนี้นะคะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันเลยค่ะมาแล้วนะคะสำหรับข่าวสารความคืบหน้าทางช่องนะคะก็ได้รับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะซึ่งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะก็สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยทีเดียวซึ่งกำลังจะหมดไปแล้วนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 4นะคะซึ่งก็เหลืออีกเพียงเดือนเดียวเท่านั้นส่วนพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มผู้สูงอายุพิการที่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั้นก็เหลือรับเงินกันอีกเดือนเดียวเท่านั้นค่ะทุกคนก็รอรับฟังข่าวดีเพิ่มเติมนะคะว่าจะมีการแจกต่อเนื่องอีกหรือไม่ทุกคนจะได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลเพิ่มหรือไม่และก็มีข่าวออกมาบ้างแล้วว่า
ค่ะ
มีข่าวดีนะคะว่าจะมีโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะคะ ต่อระยะเวลาสำหรับการแจกเงินนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็มีความเป็นไปได้นะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องรอทางกระทรวงการคลังออกมาชี้แจง แต่วันนี้นะคะทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ใครที่ติดตามคุณอนุวัฒน์จัดให้ และก็รอรับฟังข่าวสารจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ทางคุณอนุวัฒน์ก็ลง Facebook นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ โครงการคนละครึ่งเฟส 4 และโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นะคะ ซึ่งคุณอนุวัฒน์ก็ชี้แจงไว้ว่าคนละครึ่งใช้เฟส 4 จนหมดเมษา 65 ก่อนนะคะก็คือ 1,200 บาท บางคนก็หมดนานแล้วนะคะ จะมีเฟส 5 อีกหรือไม่ยังไม่มีการส่งสัญญาณรอนโยบายอย่างเดียวโอเคนะ ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นนะคะ รอทางรัฐบาลนะคะ เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนนะคะ ว่าจะมีการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกกลุ่มอย่างไรบ้าง ซึ่งแน่นอนนะคะ ทางช่องก็คอยติดตามข่าวสารการแจกเงินต่างๆ จากทางรัฐบาลให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มอยู่เช่นกันนะคะ ซึ่งถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าการแจกเงินเพิ่ม จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารมาอัปเดตความคืบหน้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ